สวัสดีจ้า โอ้ย มื้อนี้เอาความร้อนมาให้เบิ่ง เฮ็ดงานเซาฮ่ม เซาฮ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ร้อนหลาย ร้อน ลมเว่อเว่อเข้าไปในตึก โอ้ย ร้อน มื้อนี้ก็เลยมาเซามีแฮงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มาเซามีแฮงจักหน่อยแล้วก็เลยมานั่งคุยกับพี่กับน้องเนาะจ้ะเนาะ จักนิดๆ หน่อยๆ <laughs> โอ้ย เฮ็ดงาน แดดเหี่ย โอ้ย เต็มนี่เลยจ้ะ บรรยากาศมันก็ครึ้มอยู่ แต่ว่ามันร้อน ร้อน ร้อนคักร้อนแน่ บ่ได้ใช้ขากล้องเด้อจ้ะเด้อ ใช้มือเอา มาจ้ะ มาเฮ็ดงานนำกัน มาเฮ็ดงานนำกันจ้า แดด แดดแฮง -20 พู้นมั้ง มื้อเช้าเบิ่งว่า -20 มานั่งเซามีแฮงกินกาแฟนำกันจ้ะ เอาบรรยากาศที่ทำงานให้เบิ่งคือเจ้าเก่าเนาะจ้ะเนาะ ยากหลาย ช่วงนี้ร้อน แล้วก็จักสิเอาคลิปหยังมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ ดำเบิดแล้ว <laughs> จากหิมะตอนนั้นขาวๆ บัดนี้แดดบ่พอ <laughs> ดำปึ๊ดเนาะ บรรยากาศคนไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะ สีผิวมันก็จั่งซั้นล่ะ เบิ่งให้เบิ่งทางพุ้นเด้อจ้ะเด้อ ให้เบิ่งบรรยากาศแดด แดดคักแดดแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแดด อุบาทว์อุบาย แดดแดดบดบด แต่ว่าร้อน เหลืออยู่สองสามบันไดก็สิแล้ว เลยมานั่งเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง มันก็อยู่พุ้นล่ะจ้ะ บรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เข้าไปในตึกเขาน่ะ ร้อนร้อน จักว่าร้อน จักว่าเหม็นอิหยัง บ่เป็นตาอยู่เอาโลด ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวลง ฟ้าวลงมาข้างนอก หายใจบ่อิ่ม มาเฮ็ดงานนำกันเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็เฮ็ดงานคือกันเนาะจ้ะเนาะ อยู่เมืองไทยก็เฮ็ดงาน อยู่เมืองนอกก็เฮ็ดงาน ดิ้นรนสู้กันไป ทำมาหากิน ทำมาหากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย อยู่ไสก็ทำมาหากิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน อาศัยว่าเฮ็ดอยู่พี้ก็อาศัยว่าเฒ่าไปเขามีเงินเกษียณเนาะจ้ะ เขามีเงินเกษียณ ก็สิมีเงินนั่นล่ะ เมือบ้านเมือช่อง ไปเฮ็ดอิหยังอยู่บ้านเราเนาะจ้ะ ธุรกิจอันใดสิเฮ็ดก็วางหลักปักฐานไว้ นี่ก็วางหลักปักฐานไว้คือกันล่ะ เดี๋ยวก็สิใกล้แล้ว 5 ปี 5 ปี 6 ปีเกษียณงาน มันก็ไวอยู่เด้จ้ะ แป๊บแป๊บเดียว 5 ปี 6 ปี 10 ปีนี่คราวเดียว หลานเรียนจบพอดีละ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนซื่อๆ บ่พอ บันไดยังเหม็นอีก บันไดเหม็นนั่นเหม็นนี่ จักว่าเหม็นอิหยัง จักว่าสิเหม็นกลิ่นผู้เฒ่า จักว่าเหม็นกลิ่นอันใด จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ เอาบรรยากาศที่ทำงานมาให้เบิ่ง มาเว้าสู่กันฟัง <laughs> บ่มีคลิปลงเนาะจ้ะเนาะ ไปบ้านก็เมื่อยแอ้แล้ แดดร้อนๆ จั่งซี้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดสวนผักแหน่ บ่ทันได้เอาสวนผักให้เบิ่งอีกอยู่ หว่านผักไว้มันถี่โพด มันก็เลยออกดอกออกหยังก็เลยหลกถิ่ม จ้า หวัดดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดยาวหลายก็เหลือโตนพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ จ้า หวัดดีจ้า